คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่องลูกทาสโดยเมื่อเจ๊เดินทางมาถึงเจ๊ก็ได้พบว่านักแสดงแต่ละคนกำลังค่อยๆทยอยเข้างาน
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
เอ๊ะเอ๊ะ คนอื่นเขาก็เดินเข้ามาแบบปกติ ยกเว้นก็แต่บุ๋มปนัดดา ที่ยังคงไม่ทิ้งคราบนางงาม เอ๊ะ บุ๋มคะ เรื่องมันก็ล่วงเลยมาเกือบยี่สิบปีละแขวนมงกุฎสักทีเถอะค่ะบุ๋ม
มงกุฎเธอคือตัวแทนหญิงไทย ประดับไว้เชิดชูแสนงาม
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศในงานเลี้ยงปิดกล้องคืนนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานนักแสดงและทีมงานต่างก็เฮฮากันเต็มที่ และคนที่ดูจะเต็มที่กว่าใครก็คงจะเป็นเขาคนนี้ แอะแอะ ถึงขนาดกินไปเต้นไป แอะ อัดอั้นมาจากไหนเหรอคะภูภูมิ
มันมากมันอยู่คนเดียว
คุณผู้ชมคะ หลังจากนักแสดงได้ร้องและเต้นกันไปเรียบร้อยแล้วสเต็ปต่อไปก็ถึงคิวของผู้กำกับบ้าง
ปรึกษาดังว่า ดนตรี
แอะ
ยังอกอวดยวนยีสุดที่จะพันนา
เออ
เอือนแพ ล่องลอย คอยความรักนานมา
เออเออ
โอ้สวรรค์
ท่าเยอะ
ในเรือน
อารมณ์แยะ แต่เรื่องของความถูกคีย์เนี่ย
หยาดมาจากธาราแหล่งสวรรค์
ไม่คิดจะมีเลยเหรอคะคุณพี่อิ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 
เรือนแพ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อย เอ่ยเออเออเพลิดเพลินจากเสียงร้องและลีลาของผู้กำกับไปแล้วเจ๊ก็ขอปิดท้ายด้วยเพลงบังคับที่เรียกว่าต้องร้องกันทุกงานปิดกล้องกันเลยทีเดียว